AIS ร่วมกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สจัดทริปสุดพิเศษ พาลูกค้าเหินฟ้าสู่กรุงย่างกุ้งหงสาวดี เส้นทางแห่งศรัทธามหามงคล ร่วมนมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ขอพรกับองค์เทพทันใจ สักการะพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า ณ วัดบารมี และร่วมพิธีครอบเศียรครอบเกล้าอันศักดิ์สิทธิ์ที่เจดีย์กาบาเอแห่งเมืองย่างกุ้ง ร่วมทำบุญใส่บาตรข้าวสวยที่วัดใจขวาย เพื่อเสริมมงคลชีวิต สักการะพระธาตุมุเตาแห่งเมืองหงสาวดี หนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรมาสักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิต ตลอดการเดินทางลูกค้า AIS ได้อิ่มอร่อยกับอาหารจากร้านดัง อาคาเซียที่ซาลอน และดินเนอร์จากเชฟมิชลินที่เลอปรองเตอร์เรสตอรองย่างกุ้ง และเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพค่ะ
ทริป AIS ดีๆ แบบนี้มีให้ลูกค้าทุกๆท่านติดตามได้ต่อไปนะคะ คือทริปพุกามแมนเดเรกร่วมสนุกง่ายๆค่ะ กดมาที่ดอกจัน ห้าสี่หก หรือติดตามบน Facebook ของเราค่ะ